สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแบงค์นะครับ ในรายวิชา การงานอาชีพนะครับ วันนี้คุณครูจะมาทบทวน นะครับ สิ่งที่เราได้เรียนไปทั้งหมด 4 หน่วยด้วยกัน นะครับ ก็คือมีอะไรบ้างครับที่เราเรียนไปก็มี นะครับ หน่วยที่ 1 เรื่องของงานบ้านนะครับ หน่วยที่ 2 เป็นเรื่องของ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ หน่วยที่ 3 เป็น งานเกษตรนะครับ และหน่วยที่ 4 เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์นะครับ แต่วันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้แค่ 2 หน่วยก่อนด้วยกันก็คือในเรื่องของงานบ้านนะครับในหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย คุณครูจะมาทบทวนให้ทั้ง 2 หน่วยนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณครูก็จะมี แบบทดสอบให้ทำด้วยนะครับ เก็บคะแนนนะครับ หลังจากฟังคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็จะมีข้อสอบให้ทำนะครับ เพื่อเก็บคะแนนนะครับ เราจะมาทบทวนทั้ง2หน่วยนี้ด้วยกันก่อนนะครับ หน่วยแรกนะครับ หน่วยแรกเป็นเรื่องของงานบ้าน นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้จักนะครับ งานบ้านมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยประเภทของ งานบ้านนะครับ เราจะต้องรู้จักประเภทของงานบ้าน 2. ประโยชน์ของงานบ้านนะครับ ประโยชน์ของการทำงานบ้าน 3. การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ เราจะต้องรู้จักทั้ง3อย่างนี้ก่อนทั้งประเภท ประโยชน์ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ เราจะต้องรู้3อย่างนี้ นะครับ นะครับ นักเรียนจะต้องมารู้เกี่ยวกับความหมายของงานบ้านก่อนนะครับ ว่างานบ้านคืออะไร นะครับ งานบ้านเป็นงานดูแลรักษาบริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ในแต่ละห้องจะต้องมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ห้องนอนนะครับ ส่วนของห้องนอนส่วนแรกนะครับ ก็จะมีเตียงนอน มีหมอน มีผ้าห่ม มีตู้เสื้อผ้านะครับ ส่วนที่2เป็น ห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกมีอะไรบ้าง มีเก้าอี้รับแขก มีโต๊ะวางของ มีแจกันดอกไม้นะครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีโทรทัศน์ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวก นะครับ ในห้องรับแขก ต่อไปเป็นส่วนที่3ก็คือห้องครัว ห้องครัวก็จะมีเตาปรุงอาหารนะครับ มีอ่างล้างจาน อ่างล้างผักนะครับ แล้วก็มีตู้กับข้าว ตู้เย็นที่อยู่ในห้องครัวนะครับ และต่อไปก็คือ ห้องอาหารนะครับส่วนที่4ห้องสุดท้ายนะครับก็คือห้องอาหารห้องอาหารก็จะมีโต๊ะอาหารมีเก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารแล้วก็มีอาหารนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนก็มารู้จักเกี่ยวกับประเภทของงานบ้าน ว่าประเภทของงานบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างประเภทของงานบ้านก็มีอยู่2ประเภทด้วยกันแต่เราจะมารู้จักประเภทที่1ก่อนก็คืองานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน นะครับว่ามีอะไรบ้างก็มีกวาดบ้าน มีถูบ้านมีรดน้ำต้นไม้ มีทิ้งขยะ มีเช็ดถูนะครับงานเหล่านี้เนี่ยเป็นงานดูแลบ้านบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านนะครับ ต่อไปนักเรียนจะต้องไปรู้จักประเภทที่2นะครับด้วยกัน มาประเภทที่2นะครับประเภทที่2ก็คือ งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับ งานอำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่สมาชิกในครอบครัวมีอะไรบ้างเช่น ล้างจานนะครับอันนี้ก็เป็นงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวเหมือนกันนะครับทำอาหาร จัดโต๊ะอาหาร ซักเสื้อผ้า รีดผ้า นะครับเมื่อนักเรียนรู้จักประเภทของงานบ้านไปแล้วนะครับ งาน ดูแลบ้านบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้าน นะครับอันนั้นเป็นประเภทแรกประเภทที่2ก็คืองานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับสิ่งไหนที่นักเรียนสามารถช่วยพ่อแม่ได้บ้างนักเรียนดูซิ อย่างเช่นกวาดบ้านถูบ้านเนี่ยนักเรียนช่วยพ่อแม่ได้ไหมครับช่วยได้นะครับ ก็เป็นการสร้างวินัยในตนเองมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ยังเป็นกิจกรรมครอบครัวอีกด้วยนะครับสิ่งไหนที่นักเรียนไม่ควรทำอย่างเช่นการรีดผ้าเนี่ย นะครับบางครั้งเนี่ยมันก็อันตรายมากๆเลยสำหรับวัยของนักเรียนนะครับเพราะว่าต้องเกี่ยวข้องกับไฟฟ้านะครับแล้วก็ความร้อนด้วยก็เกิดอันตรายได้ดังนั้นเนี่ยวัยของนักเรียนก็ยังไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นเนี่ยต้องโตขึ้นก่อนนะครับนักเรียนถึงจะทำได้ นะครับการซักเสื้อผ้าเนี่ย นักเรียนสามารถช่วยพ่อแม่ได้ไหมครับช่วยได้นะครับแต่ต้องมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือด้วยนะครับในการซักเสื้อผ้า นะครับนักเรียนอาจจะช่วยในการตากเสื้อผ้าก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับหรือการล้างเสื้อผ้าและนักเรียนก็สามารถทำช่วยพ่อแม่ได้นะครับการจัดโต๊ะอาหารอย่างเช่นการเช็ดถูโต๊ะ การจัดเก้าอี้นะครับพวกนี้นักเรียนสามารถช่วยพ่อแม่ได้นะครับในการจัดโต๊ะอาหารทำอาหารอาจจะเป็นการล้างผักนักเรียนก็ช่วยพ่อแม่ได้ในส่วนนี้ต่อไปเป็นเรื่องของการล้างจานนะครับบางทีเนี่ยการล้างจานเนี่ยนักเรียนก็สามารถช่วยพ่อแม่ได้ถ้ามีผู้ปกครองเนี่ยอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นการล้างจานที่มันเป็น จานที่เป็นแบบจานกระเบื้องนะครับอาจจะแตกได้นะครับหรือเป็นแก้วนักเรียนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำระหว่างที่นักเรียนทำงานบ้านนะครับ สิ่งไหนที่นักเรียนสามารถทำได้ในวัยของนักเรียนก็จะเป็นการกวาดบ้านถูบ้านนะครับ เหล่านี้นะครับการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะครับการเช็ดโต๊ะนะครับการ จัดของเล่นนะครับวางอยู่ในชั้นเก็บของใส่ตะกร้านะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักเรียนสามารถแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้มากเลยนะครับอย่าปล่อยให้พ่อแม่เนี่ยต้องทำงานคนเดียวนะครับ งานเหล่านี้เนี่ยนักเรียนสามารถช่วยพ่อแม่ได้นะครับงานบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นงานของแม่อย่างเดียวของพ่ออย่างเดียวนะครับทุกคนสมาชิกในครอบครัวเนี่ย ถือว่า นะครับสามารถช่วยงานบ้านได้ทั้งหมดเลยเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับงานบ้านเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่สมาชิกคนใดคนหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะครับดังนั้นเนี่ยงานบ้านจึงต้องเป็นของสมาชิกทุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูประโยชน์ของการทำงานบ้าน นะครับประโยชน์ของการทำงานบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างของการทำงานบ้านมีอะไรบ้าง นะครับ หนึ่งเลยเป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัวเห็นไหมครับเป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัวด้วย นะครับแล้วก็เป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง นะครับตอนนี้เราจะต้องปลูกฝังนะครับ วัยของเราเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะต้องปลูกฝังเรานะครับให้เรารู้จักสร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเองนะครับมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับต่อคนอื่นนะครับ แล้วก็มีการสร้างความสามัคคีมีความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัวก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับสร้างความผูกพันเป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับเราช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านก็มีความสุขนะครับนะเป็นการฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับอย่างเช่นการกวาดบ้านถูบ้านก็เป็นการออกกำลังกายได้ด้วยนะแล้วก็ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับบ้านของเราก็จะสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็น่าอยู่ด้วยนะครับบ้านของใครรกเนี่ยเราอยากจะไปเที่ยวบ้านคนอื่นไหมครับเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่แล้วก็น่าอาศัยด้วยนะครับจะได้ไม่มีหนูแมลงสาบมาอยู่อาศัยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดบ้านให้น่าอยู่น่าอาศัยเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ เด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับเด็กๆสามารถช่วยผู้ปกครองได้ดังนี้นะครับมีอะไรบ้างหนึ่งเลยการจัดเก็บของเล่นของใช้ บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนะครับ เราจะมีวิธีการจัดเก็บอย่างไรในการจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องแยกประเภทนะครับ ของเล่นและของใช้ด้วย นะครับ สอง นะครับเราจะต้องทำความสะอาด ของเล่นของใช้ 3นะครับเราจะต้องทำความสะอาดโต๊ะนะครับ ตู้ ชั้นวางของหรือกล่องนะครับโดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดถูนะครับ 4นะครับการจัดเก็บของเล่นของใช้เนี่ยใส่โต๊ะตู้ชั้นวางของเนี่ยเราจะต้องจัดนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่เรานำมาทำความสะอาดมีอะไรบ้าง นักเรียนดูเลยอุปกรณ์ ทำความสะอาดมีอะไรบ้างครับผ้าคีริ้วนะครับใช้เช็ดทำความสะอาดต่อไปก็ถังน้ำเอาไว้ใส่น้ำในการชุบน้ำมาเช็ด นะครับเช็ดตู้ชั้น วางของต่างๆให้สะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็น งานที่เราสามารถช่วยผู้ปกครองได้ก็คือการจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนั่นเอง ต่อมานะครับการจัดเก็บของเล่นนะครับ ควรจัดเก็บในกล่องชั้นวางของหรือตู้นะครับการจัดเก็บของเล่นเนี่ยเราก็ควรจัดเก็บในกล่อง นะครับหรือชั้นวางของเล่นนะครับหรือตู้นั่นเองจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยมาเห็นเรา เล่นของเล่นกระจัดกระจายทิ้งไว้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องมานั่งเก็บเนี่ยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยแน่นอนเลย นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เราสามารถแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เนี่ยอย่างเช่นการจัดเก็บของเล่นเนี่ยเราจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะได้เบาแรงของพ่อแม่ นะครับแล้วก็เป็นการฝึกนิสัยที่ดีด้วย นะครับสร้างวินัยในตนเองด้วยแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองด้วยดังนั้นนักเรียนก็จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการจัดเก็บของใช้ นะครับ การจัดเก็บของใช้มีอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับสบู่นะครับในการจัดเก็บสบู่เนี่ยเราก็ควรจัดเก็บในกล่องสบู่ที่มีอะไรครับ มีรูแล้วก็มีฝาปิดด้วย นะครับแล้วก็จัดเก็บใน ชั้นวางสบู่ในห้องน้ำนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับส่วนต่อมาก็คือผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเราจัดเก็บก็คือแขวนไว้ที่ตะขอแขวนนะครับหรือผ้าที่เราพาดผ้าหรือเราตากผ้าก็ได้ครับอันนี้คือการจัดเก็บผ้าเช็ดตัว ต่อไปเป็นแปรงสีฟัน นะครับเราก็จัดเก็บไว้ที่ติดกับฝาผนังนะครับ หรือแขวนไว้อย่างเงี้ยนะครับติดไว้กับฝาผนัง หรือจัดเก็บในภาชนะทรงกระบอกตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการจัดเก็บแปรงสีฟันนะครับ นะครับต่อไปนะครับการจัดเก็บของใช้แก้วน้ำนะครับแก้วน้ำเนี่ยเราอาจจะแขวนไว้ในที่แขวน นะครับหรือคว่ำไว้บนที่คว่ำแก้วนะครับแก้วน้ำเนี่ย นะครับแก้วน้ำเนี่ยเราจะต้องแขวนไว้นะครับหรือคว่ำไว้บนที่คว่ำแก้ว นะครับต่อไปหวีก็คือเราจะเก็บไว้ในกระจาดหรือตะกร้านะครับหรือเก็บไว้ในภาชนะทรงกระบอกนะครับส่วนเสื้อผ้า นะครับเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะแยกประเภทไว้ก็คือเสื้อผ้าที่ต้องรีดกับเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะครับเสื้อผ้าอะไรที่ต้องรีดนะครับก็คือชุดทำงานนะครับชุดไปเที่ยวนะครับหรือชุดนักเรียนพวกนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่ต้องรีด เมื่อรีดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ไม้แขวนเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็แยกไว้ด้วยว่าอันนี้เสื้ออันนี้กางเกงนะครับ แยกให้เรียบร้อยเลย นะครับ หรือเตรียมเป็นชุดๆไว้ก็ได้นะครับ ต่อไปเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เสื้อผ้าแบบใดที่เราจะต้องไม่รีดนะครับ ก็คืออย่างเช่นเสื้อยืด นะครับ ชุดชั้นในนะครับ หรือจะเป็นชุดนอนนะครับ พวกนี้ก็ไม่ต้องรีดนะครับ ผ้าขนหนูก็ไม่ต้องรีดนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด อันไหนเรา ไม่ต้องรีดเราก็พับแล้วก็เก็บเข้าตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด นะครับ ต่อมานะครับ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง 2. การหยิบจับ และใช้ของใช้ส่วนตัว นะครับ ของใช้ส่วนตัวคืออะไรครับ ของใช้ส่วนตัวก็คือ ของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดการติดโรค ต่างๆ เช่น โรคตาแดงนะครับ โรคขาว โรคไวรัสตับอักเสบ โรคไข้เลือดออก นะครับ ของใช้ส่วนตัวเนี่ยเราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดการติดโรคมาได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องป้องกันด้วยนะครับ ระมัดระวังการใช้ของร่วมกับผู้อื่น นะครับ ห้ามใช้ของร่วมกับผู้อื่นเป็นอันขาดนะครับ ต่อมานักเรียนมาดูของใช้ ส่วนตัวที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ของใช้ที่เราใช้เป็นประจำมีอะไรบ้างของใช้ส่วนตัวที่เราใช้เป็นประจำ 1เลยนะครับ ผ้าเช็ดหน้า 2 แปรงสีฟัน 3 หวี 4 ช้อนส้อม 5 แก้วน้ำ 6 ผ้าเช็ดตัว อันนี้คือของใช้ส่วนตัวทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟัน หวี ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า อันนี้ถือว่าเป็นของใช้ส่วนตัวที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ของใช้ส่วนตัวเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับนะ นักเรียนก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ห้ามใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ไม่งั้นอาจจะเกิดการติดโรคได้นะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับนะ ในหน่วยที่ 1 ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อในหน่วยที่ 2 ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเราจะมาขึ้นหน่วยที่2ก็คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเลย1นะครับ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันนะครับ2นะครับ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ3นะครับ การแต่งกายด้วยตนเองนะครับอันนี้คือ3อย่างที่เราจะต้องรู้นะครับนะคือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวัน 2. ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย 3. การแต่งกายด้วยตนเอง นะครับเราจะต้องมารู้เกี่ยวกับความหมายของเสื้อผ้าก่อนนะครับ เสื้อผ้าคืออะไรครับเป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและอากาศหนาวได้ดีอันนี้คือความหมายของเสื้อผ้า ต่อไปนักเรียนไปดูความหมายของเครื่องแต่งกายบ้าง นะครับเครื่องแต่งกายเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆเช่นอะไรครับอันนี้คือเครื่องแต่งกายนะครับนะ เครื่องแต่งกายจะมีอะไรบ้างนักเรียนมาดูนะ เครื่องแต่งกายก็อย่างเช่นติดกิ๊บนะครับติดกิ๊บเพื่ออะไรครับเพื่อความสวยงาม สวมนาฬิกาเพื่ออะไรครับเพื่อดูเวลานะครับสวมหมวกนะครับสวมหมวกเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับอันนี้คือเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายก็อย่างเช่นกิ๊บ นาฬิกานะครับหมวกอันนี้ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายนะครับ ต่อมานะครับ นะครับนักเรียนนะครับในอดีตเนี่ย นะครับมนุษย์เราเนี่ยยังไม่รู้จักการทอผ้า และการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับจึงนำ วัสดุต่างๆที่หาได้จากธรรมชาติ เช่นใบไม้หนังสัตว์มาปกปิดร่างกาย และนำไม้กระดูกสัตว์หรือหินมาใช้ตกแต่งร่างกายนะครับในอดีตเนี่ยมนุษย์เรายังไม่รู้จักการทอผ้าการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยจึงนำวัสดุจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นใบไม้หนังสัตว์มาปกปิดร่างกาย แล้วก็นำกระดูกสัตว์นะครับหินนะครับหอย นะครับมาทำเป็นเครื่องประดับมาตกแต่งร่างกายนะครับอันนี้คือในอดีต จนปัจจุบันเนี่ยมนุษย์มีการพัฒนาขึ้นนะครับมีการทอผ้ามีการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็ประดิษฐ์เครื่องแต่งกายมาใช้สวมใส่ในปัจจุบันนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีการวิวัฒนาการแล้วก็มีการพัฒนามาตลอดไม่มีการหยุดเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาเสื้อผ้าไม่พอนะครับ มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเรื่อยๆนะมนุษย์เราเป็นถือว่าเป็นมนุษย์ที่ฉลาดมากๆนะครับ นักเรียนมาดูในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันนะครับ เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อย เช่นเสื้อมีปกคอไม่ลึกนะครับ เสื้อที่มีแขนกระโปรงยาวคลุมเข่า กางเกงขายาว เสื้อผ้าที่มีขนาดพอดีตัว และราคาประหยัด มาดูในเรื่องของเสื้อผ้าบ้าง เสื้อผ้าก็จะมีเสื้อกล้าม ชุดชั้นใน เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาว แล้วก็ชุดนอนนะครับ อันนี้คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวัน นักเรียนมาดูเสื้อผ้าอีก แยกประเภทของเสื้อผ้ากัน นะครับ เสื้อผ้าก็จะมีกระโปรงสั้น นะครับ มีชุดนักเรียนนะครับ ชุดนักเรียนชายนะครับ กระโปรงยาวนะครับ ชุดกีฬานะครับ ชุดว่ายน้ำ กางเกงขาสั้น กางเกงขายาวอันนี้คือเสื้อผ้านะครับ ที่เราใส่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนมาดูในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับ เครื่องแต่งกายมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องแต่งกายก็มี รองเท้าหนังนะครับ รองเท้าหนังอันนี้เป็นรองเท้าหนังของผู้หญิงใช่ไหมครับ ที่สวมใส่ไปโรงเรียน อันนี้เป็นรองเท้าผ้าใบผู้ชายนะครับ เอาไว้ใส่ไปโรงเรียนเหมือนกัน อันนี้เป็น เข็มขัดนะครับ อันนี้เป็น ถุงเท้านะครับ อันนี้เป็น รองเท้าแตะ อันนี้เป็น หมวกนะครับ อันนี้เป็น ถุงมือ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายทั้งหมดเลยนะครับ นะ เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้าแตะ หมวก แล้วก็ถุงมือนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายนะครับ มาต่อกันนะครับ เครื่องแต่งกายด้วยการมีอะไรอีก มีแว่นตานะครับ มีโบ มีกิฟต์ นะครับ มีสร้อยคอนะครับ มีเข็มขัดนะครับ มีกำไล แล้วก็มีนาฬิกา อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายเลยที่เราสวมใส่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ นักเรียนมาดูประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ 1เลย ช่วยปกปิดร่างกาย 2 ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น 3 ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดี 4 ตกแต่งร่างกายและเสื้อผ้าให้สวยงาม 5 เป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้สุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับโอกาสฤดูกาลและสถานที่ นะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึง นะครับ ก็คือความเหมาะสมกับโอกาส นะครับ ฤดูกาลและสถานที่ นะครับ เหมาะสมกับโอกาสอะไรบ้าง อย่างเช่น เราไปงานศพเนี่ย เราก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นชุดสีขาวนะครับ ชุดสีดำเพื่อไปไว้ทุกข์ แก่ผู้ เสียชีวิตนะครับ แก่ญาติผู้เสียชีวิตนะครับ อยู่ในช่วงไว้ทุกข์หรือโศกเศร้านะครับ เลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าที่สีฉูดฉาดนะครับนะ ต่อไปฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลเราก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมกับฤดูกาลอย่างเช่น นะครับ ฤดูฝนนะครับ เราก็ควรติดร่มไปด้วยหรือเสื้อกันฝนนะครับนะ ต่อไปเป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวเราก็ควรเลือกเสื้อแขนยาวนะครับ กางเกงขายาว หรือติดเสื้อ กันหนาวไปด้วยนะครับนะ ที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย นะครับ ต่อไปฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนเนี่ยเราก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมกับฤดูร้อนด้วย อย่างเช่น เสื้อยืดนะครับนะ หรือเสื้อที่มันมีความบางเบาสวมใส่สบาย นะครับ ยืดหยุ่นง่ายนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่ มีอากาศถ่ายเทไม่อับชื้นด้วยนะครับ เราก็จะไม่มีเหงื่อด้วยนะครับนะ ในฤดูร้อน ต่อไปสถานที่เราก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมกับสถานที่อย่างเช่นเราไปวัด นะครับ เราก็ควรสวมใส่กระโปรงที่มีความยาวเลยเข่านะครับ เลยเข่า ครับกระโปรงยาวเลยเข่านะครับ กระโปรงสั้นได้ไหม ไม่ได้ เสื้อแขนกุดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเสื้อแขนยาวกระโปรงยาวเลยเข่านะครับนะ อันนี้ถึงจะเหมาะสมนะครับ การที่เราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เราต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของโอกาสฤดูกาลแล้วก็สถานที่ด้วยนะครับ นะ ต่อมานะครับการแต่งกายด้วยตนเองนะครับ การแต่งกายเนี่ยเป็นงานอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัติด้วยตนเอง นักเรียนมาดูก่อนการแต่งกายครับ ก่อนแต่งกายเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างก็คือมีแปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำ เช็ดตัวให้แห้ง เช็ดผมให้แห้งนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดความอับชื้น ซึ่งทำให้มีกลิ่นตัวและป้องกันอาการคันจากผดผื่นหรือโรคผิวหนัง เช่นกากเกลื้อนนะครับอันนี้คือก่อนการแต่งกาย นะครับ รวมไปถึงการแปรงฟันล้างหน้าและอาบน้ำให้สะอาดด้วยนะครับ ก่อนแต่งกายเนี่ยเราก็ควรแปรงฟันล้างหน้านะครับแล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นะครับต่อมานะครับนักเรียนก็ควรใช้ผ้าเช็ดตัวนะครับเช็ดตัวและเช็ดผมให้แห้ง หลังจากอาบน้ำทุกครั้งนะครับนะเพื่อป้องกัน นะครับความอับชื้นนะครับ อาการคันนะครับผดผื่นต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นโรคผิวหนังได้ นะครับอาจจะเป็นกากเกลื้อนได้ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องควร เช็ดตัวและเช็ดผมให้แห้งทุกครั้งหลังจากอาบน้ำนะครับ เราก็ทบทวนบทเรียนไปแล้วนะครับทั้ง2หน่วยด้วยกัน นะครับก็คือหน่วยที่1ในเรื่องของงานบ้าน แล้วก็ในหน่วยที่2ก็ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับหลังจากนักเรียนชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับคุณครูมีแบบทดสอบให้ทำด้วยเพื่อเก็บคะแนนดังนั้นนักเรียนต้อง ตั้งใจนะครับทำข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับนะ ดังนั้นคุณครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ